สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแม่หมอพลอย The Empress นะคะ วันนี้เรามาดูกันว่า คุณเปิดมาเจอคลิปนี้แล้วไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ เรามาดูกันเลยค่ะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ อ่ะ ไพ่ใบที่หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้ถ้าคุณถ้าคุณเป็นเป็นเป็นผู้หญิงเนี่ย คุณจะเป็นผู้หญิงที่ มีอำนาจ มีเงิน คือเหมือน ลองนึกถึงแบบสภาพแบบที่เราเป็นแบบว่าเป็นเมียหลวงอะค่ะ คือเรามีมีกินมีใช้แล้วทีนี้ต้องระวังเรื่องน้ำหนักด้วยนะคะ ผู้หญิงอะค่ะ ต้องระวังเรื่องน้ำหนัก ส่วนเงินทองเนี่ยไม่ต้องกังวลค่ะ มีใช้แน่นอน นะคะ ผู้ชายผู้ชายก็จะเป็นคนที่มีบริวาร คือมีลูกน้องอะค่ะ การเงินก็ดีนะคะ โอ้ได้ไพ่ดีมากเลยค่ะ บ๊ายบาย